สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง พามาเลาะเบิ่งข้าว ข้าวบ่มีน้ำค่ะ จะพาพี่น้องไปเบิ่งโซนทางนั้นเนาะ อู้ยพี่น้อง หน้าแล้งคักค่ะ ฝนตกทุกมื้อแต่บ่มีน้ำนะคะเนาะ เบิ่งพี่น้องแนม มีแต่ผักแว่นค่ะ โอ้ย มันบ่แม่นมาสะออนข้าวแล้วนี่พี่น้อง มีแต่ผักแว่นค่ะ พุ้น พุ้น ข้าวกำลังเริ่มอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องแนมผักแว่น สิได้มาหลกผักแว่นเด้อค่ะนี่ โอ้ย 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 ผักแว่นนี่บ่แม่นแนวดีเด้อค่ะนี่ มันหัดข้าวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิหลก พาพี่น้องหลกจักหน่อยเนาะ ข้าวก็บ่ทันงามพี่น้อง บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเนาะ หาเงินซื้อปุ๋ยทันได้อยู่ค่ะ โอ้ย พี่น้อง ผักแว่นแหม ตำพอกินกับแกงหน่อไม้ดีๆ นี่แหละค่ะ นี่ยอดเพิ่น กินกับป่นปลาแซ่บๆ เลยค่ะ หลกถิ่มพี่น้อง มันหงำข้าว ข้อยบ่เสียดายเด้อผักแว่นนี่ มันกินแซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่ามันหงำข้าวเนาะ บาดนี้ฝนแห้งแล้งจั่งซี้มันแห้ง อันนี้ค่ะ มันแห้งคักแห้งแน่เนาะ โอ้ย คักอีหลีพี่น้อง ผู้ใดมักก็เก็บไปกินเนาะค่ะเนาะ ยายหลอดก็มักอยู่ดอกค่ะ หันขี้คร้านเก็บเนาะ สิหลกถิ่มค่ะ มันหงำข้าว หลายอีหลีพี่น้อง เต็มมันหน้าเลย ยามนี้ก็หลกยากเลยค่ะ เพราะว่าเพิ่นแล้ง ถ้าฝนตกนี่จะหลกง่ายค่ะ โพดโพคือหลกงามเนาะค่ะเนาะ หยุมถิ่มหยุมถิ่มเลยพี่น้อง หงำข้าวเนาะ ถ้าคือทางกลางสิมันก็บ่ทันได้มีค่ะ เพิ่นมีแต่เลาะอันนี้เนาะ เพิ่นมีตั้งแต่ พุ้น มีไปจั่งซั้นค่ะ พุ้น พุ้น มีแต่ผักแว่นเด้อพี่น้องนำ โอ้ย ผักแว่นหน้าแล้งค่ะ